แต่รู้สึกเหมือนฝนจะตกแล้วอะ
ท่านครับ ทั้งลูกค้าใหม่และลูกค้า
ทาร์ตไข่สองพี่น้อง
จังหวัดนครปฐมตรงนี้ที่นี่แล้วครับ
สวัสดีค่ะพบกับผิดนะคะกับ Walk by Pinnee วันนี้มาอยู่ที่สมบัติบุรีจ้ะเพราะเรามางานสมบัติบุรีแฟร์และอาหาร สมบัติบุรีแฟร์นี่มาบ่อยมาเยอะมาหลายรอบแล้ว เขามีมันทุกปีดิฉันโตมากับสมบัติบุรีแฟร์นะจ๊ะ <laughs> วันนี้มาถึงฟ้ามืดมากเพิ่งจะ 6:30 เอง เนี่ย อุ้ยคนเยอะ <laughs> แต่จริงๆอ่ะไม่ต้องกลัวนะมาเที่ยวได้เพราะดูโดมดิโดมใหญ่เบ้อเร่อ ดูโดมใหญ่เบ้อเร่อเลยอ่ะ เข้ามาเจอร้านแรกเลย นี่ไงโอ้ยดูฝนตกแล้วนะแต่ว่า เราป่าเราก็บอกว่าคุณอย่ากลัวฝนนะ ดูคนดิเอ้ยจะว่าไป มันอยู่มาสมบัติบุรีตั้งแต่ตอนไหนตอนนั้นตอนนี้แบบเขาจัดใหญ่ ให้เยอะมากโอ้ วันนี้เป็นเนตตี้บราวนี่เฮ้ยบราวนี่แบบดูน่ากินอ่ะดูทำดิ เนาะโอ้อ้าวตรงนี้ว่าง ตรงนี้ว่างใครเห็นคลิปมาได้ เพราะโดยทั่วไปนะถ้าโซนแถวเราบางบัวทองอ่ะ เขาก็จะให้ประมาณนี้แหละ นี่ว่านี่ไงเจ้าเราแล้วเราสามารถเราจะเจอผู้ค้าพ่อค้าแม่ค้าที่คุ้นเคย พ่อค้าแม่ค้าที่อยู่ในโซนบางบัวทองนะจ๊ะ เดินหลังดิ <laughs> เฮ้ยเขามีให้ครบทุกอย่างเลยนะจ๊ะดูความโดมเขาก่อนนะ โดมเขาใหญ่นะ เงินข้าวคลุกกะปิน่ากินอ่ะ จัดสวยมากแล้วดูเป็นพิซซ่า25 บาทใช่ค่ะ มีไก่ฉีกฮาลาลด้วย
ร้านเจ๊น้อยมะพร้าวสดรสหวานพร้อมความหอมที่คุณหารับประทานได้
เมื่อกี้ตรงข้างหน้าเขาจะมีเป็นแบบนี้หน่อย
เราตรงมาจำหน่ายจากสามพรานจังหวัดนครปฐมตรงนี้ที่นี่แล้ว
เขาจะมีเป็นแบบว่าพื้นปูอ่ะแต่พอเข้ามาข้างหลังนี้พื้นไม่ได้ปูเดินระวังหน่อย ตรงนี้น่ากินมากดูหมูดิ น่ากินอะหมูอ่ะ
ราคาลด
นี่
ครับรอบนี้
เดินลุย
เฮ้ย
มีอะไรน้องดาวหมูกระทะใหญ่เบ้อเร่อเลยไป ดูดิ เอ้ยใครแม่ค้าพ่อค้าเห็นนะ
การดูกันเอาครับคุณพี่ด้านหน้านั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนสามกระดาน20 บาทเองรอบนี้สนุกสนุก
สมบัติบุรีแฟร์มาได้อยู่ มีที่โล่ง นี่ขาย GQ
สนุกสนุกด้วยกันนะ เล่นด้วยกันดูด้วยกันได้นะคุณพี่นะ
วันนี้ฟ้ามืดมากฟ้ามืดอีกแล้วครับ
3 บาท3ใบ 3 กระดาน 20 บาทเท่านั้นเด้อรอบแรกๆกันด้วยช่วงแรกๆกันด้วยมา
คือเขาจัดโดมอะไร
เข้ามาจับจองกัน
ดีไม่ฝนตกไม่ต้องห่วงอะไรนะแต่ว่าประเด็นคือ
ได้เลยครับนั่งเลย
ช่วงนี้หลายเรื่อง ช่วงนี้อะไรมันเปลี่ยนแปลงแล้วหลายเรื่องไปหมดเลย นี่เดินกลับนี่ยำแหนมสด มียำแหนมสดด้วย ไปขอเล่น
เฮ้ยว่าไงแก๊งคนสวยด้านหน้าบิงโกไหมล่ะบิงโกเกมสักรอบไหมล่ะ
อ๋อตรงนั้นเดินเข้าไปสวนของเล่นข้างหน้าข้างนอก อันนู้นเป็นอะไรอ่ะเป็นคอนเสิร์ตหรือเปล่า อ๋อมีเกี่ยวกับปลาตรงนู้นด้วยนะ
เอาเนาะคุณพี่ด้านหน้าเพิ่มเติมไหม3กระดาน20
ฝนตกแล้วอ้วน
บาทเท่านั้นนะครับบัตรดูด้วยกันเอาเนาะบัตรเบอร์การให้พร้อมนะการให้พร้อมนะ
ตรงนี้เป็น โดนเด็กเล่นหมดเลย มีอันนั่นอะไรวะ
สมาชิกโต๊ะใหม่โต๊ะเก่าที่นั่งกันอยู่ครับไอ้ตัวแดงๆเป็นบัตรเบอร์เรามีตัวฟรีนะครับวางไว้ก่อนเลยครับกลมๆแดงๆมีทุกใบมีทุกใบ
ตักปลาดูคนเยอะอ่ะตักปลาคนเยอะ มีเลงเป้าให้เราด้วยหนึ่งแล้วก็มีตักปลาดิโอ้โห
เอาฝาเบอร์บัตรรองไว้ก่อนนะวางไว้ก่อน ช่วยกันดูกันหน่อยได้ไหม
คนเยอะมากอ่ะโอ้ย
เอาเฮ้ยคุณพี่ด้านหน้าพาน้องตัวเล็กนั่งก่อนนะ
อ๋อตรงนี้เป็นส่วนตรงนู้น เวทีคอนเสิร์ตนะคะวันนี้เป็นออ
ใบครับ20 บาทเองนะรอบนี้นะสนุกสนุกด้วยกันได้
รดี นี่ฝนตกมาแล้วตกมาแล้ว ดูเรือนี่แหละ มีเรือนี่บังคับด้วยมีบ้านบอลป๊อกป๊อกป๊อกแป้ง
อะไรวะอะไรวะ
พอเดิน
2 กับ 0 2กับ
จากงานที่เขามีโดมใหญ่ๆก็คือเขามีสองซอยอยู่ในงานแล้วโซนที่เป็นเครื่องเล่นของเล่นอะไรจะอยู่ข้างนอก open zone
0 ไปกันให้ต่อครับเป็นหมายเลข 9 เบอร์ 9 เอาให้ดีล่ะตรวจสอบกันเอาล่ะ
แต่ว่าอาจจะต้อง ระมัดระวังในการแบบฝนน่ะ
เป็นแถวเป็นแนวก็ได้รางวัลแล้วล่ะเป็นแถวเป็นแนวก็พอล่ะ
ตอนนี้เป็นดงของเล่นอ้วนดงของเล่น
หมายเลขตัวต่อไปครับเป็นหมายเลข
เดินดงของเล่น
19 ครับ1กับ9เบอร์19ก็บิน
เป็นดงของเล่นเขาจะมีปรับอันใหญ่ถึงอันนึง
โก ครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
ไอ้น้อง 29 99ไม่ยอมเขาผมไม่ยอม 19 30 20 ต้องบิน 2
ตอนนี้เล่นซ้ายเล่นขวานะ คือคุณมาได้ แล้วก็มีเกมให้เล่นมันมีแต่ปลาลูกโป่งปลากงปลากล่องอย่างเงี้ยด้วยเห็นไหม
2 เอา
<laughs>
รอบนี้
เอ้
3 บาท3ใบครับ20 บาทเล่นเลยล่ะรวมกันเลยรอบนี้29
เมื่อกี้ฟ้าร้องจริงๆอ่ะ ดูดิ เฮ้ยเขารวมสันทนาการตรงนี้เยอะมากเลยนะ นะครับ บ้าบิ่น บ้าบิ่นด้วย มีบ้าบิ่นโอ้ย มีขายของกินด้วยขาย วันอันนี้เป็นบักหมึกสายทอด ใหญ่เดียวนี่
ไปได้นะคะ
มีนั่งทานด้วยจ้า นี่ ถ้าเป็นซอยของกินนะของจะคึกคักกันอยู่แล้ว แต่ฟูสกุ10 บาทอ่ะ10 บาทเองอ่ะ หอยทอด อันนี้เป็นร้านใหม่ป่ะไม่คุ้นอันนี้ไม่คุ้นจ้าหอยทอดนะกินเนาะ น้ำพริกน้ำพริกน้ำพริก คืออะไรครับ รอคนมาอย่างเดียวเลยรอคนมาอย่างเดียวเลยจ้ะนี่ ไก่ด้วย ร้านขนมจีนที่ผักให้เลือกไม่อั้นนี่มาแล้ว ดูสิผักอ่ะ หอยทอดอันใหญ่ นอนหมดแล้วงานหมดแล้วนะ งานเดินตามโดมเลยมีตามโดมแล้วก็มีข้างนอกที่เขายังไม่ได้มี อันนี้เป็นอุ้ยร้านใหม่เหรอ เดี๋ยวก่อนนะให้ดูก่อนร้านใหม่โฟแอนฟาง โฟแอนฟางเหรอ เรื่องนี้มันก็มิมเมมาทางนี้ไง เอาอะไร ช่วงนี้อย่างที่ทราบกันมีเมเรื่องฝนฟ้าอากาศ ทุกคนก็สู้แม่ค้าก็สู้คนเดินก็สู้เอาเป็นว่าใครอยู่ละแวกสมบัติบุรี ไม่ใกล้ไม่ไกลบางยงบางใหญ่แวะมาเที่ยวได้ เปิดหูเปิดตา มาช่วยกันให้แม่คงแม่ค้าได้ขยับขยื่นแข็งขาให้เขาหยิบขายนะมั้งน่ะ วันนี้เป็นไปก่อนนะเป็นถือว่าพี่มาอัปเดตวันแรก ถ้าใครเห็นว่าเอ้ยอะไรว่างเว่งอย่าติดต่อนะติดต่อออแกไนซ์ดูนะเผื่อมาลงขายได้เนาะ วันนี้เป็นไปก่อนแล้วนะบ๊ายบายค่ะ